ใครบอกว่าซื้อสกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาสูงๆเนี่ยมันจะไม่คุ้มเธอดูนี่ ล่าสุดค่ะไปซื้อเจลล้างหน้าของ sulwhasoo มา ซึ่งเจลล้างหน้าตัวเนี้ยกล้วยใช้อยู่แล้วไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ 400 ml ซื้อจากในหน้าช็อปค่ะ กล้วยเองก็เพิ่งรู้ว่า sulwhasoo เนี่ยเขามาเปิดช็อปแบบ Official ใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยสั่งเจลล้างหน้าไซส์ 200 ml มาอีก 1 อัน คือมาตุนเอาไว้เหอะ เพราะว่าเจลล้างหน้าตัวเนี้ยกล้วยชอบแนะนำหลายคนไปมากเลยว่าใช้แล้วอะ feeling มันดีมาก มันหอมแบบ luxury สุดๆ แล้วมีหลาย ๆ คนบอกว่ามันแพง บอกเลยนะว่า 200 ml แบบนี้ใช้ได้นานประมาณ 4-5 เดือนเลยค่ะ เพราะว่า 400 ml แบบนี้ใช้ได้นานประมาณ 7-8 เดือนเลย แล้วเนี่ยที่ใครบอกว่าแพงทุกคนดูของแถมของนางค่ะ นางแถมมาให้แบบจัดเต็มแบบแถมแบบไซส์ที่ใช้ได้จริง ๆอะใครที่บอกว่าซื้อสกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์แพงเนี่ยอยากให้ดูนะคะ ให้คิดใหม่ค่ะ ใครอยากลองเจลล้างหน้าตัวนี้นะคะ กล้วยปักตะกร้าให้แล้วนะคะ ที่ซ้ายมือเป็นตะกร้าของ Official sulwhasoo Thailand เลยค่ะ